สวัสดีชาว HipStyle นะครับ ชีวิตดีดีเมื่อมี youtube.com คุณสามารถรู้ทุกอย่างได้จากเว็บไซต์นี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำขนมทำอาหาร เรียนดนตรี ฟังเพลง หรือแม้แต่เรียนภาษาอังกฤษก็ตามนะฮะ ไม่ต้องออกไปไหน ไม่ต้องเดินทาง ไม่ต้องเสียตังค์ ฟรีทุกอย่างเลยทีเดียวนะครับ วันนี้ HipStyle เลยมี 5 Channel ของ YouTube นะฮะ ที่จะแนะนำการเรียนรู้ภาษาอังกฤษแบบมีคุณภาพ และไม่ยากจนเกินไป มาฝากคุณผู้ชมกันครับ เริ่มด้วยช่องของคนไทยกันก่อนเลยละกันนะครับ เป็นช่องสอนภาษาอังกฤษแบบขั้นพื้นฐานอย่างมีคุณภาพนะครับ กับช่อง Eng24 หรือว่า ENG 24 นั่นเองนะครับ เป็นช่องสอนภาษาอังกฤษนะครับ โดยสถาบันภาษาอังกฤษนะฮะสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการ ร่วมมือกับสถาบันวิจัยภาษาและวัฒนธรรมเอเชีย มหาวิทยาลัยมหิดลนั่นเองแหละครับผม เราเข้ามาดูหน้าเพจ Eng24 กันเลยดีกว่านะครับผมในเพจเนี่ยนะครับเข้ามาปุ๊บก็จะมีคลิปวิดีโอที่เขาแนะนำว่า Channel นี้เนี่ยให้อะไรบ้างสอนอะไรบ้าง และมีรายการอะไรบ้างนะครับ เรามาดูหนึ่งรายการในช่อง Eng24 กันนะครับ กับรายการที่มีชื่อว่า The Workshop นั่นเอง รายการนี้เนี่ยก็นอกจากจะเติมเต็มความฝันของน้องๆแล้ว ในการทำอาชีพแล้วนะครับ ก็ยังมีซับไตเติลนะครับขึ้นให้เราอ่านด้วยตลอดเวลาทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะครับ เราจะได้ทั้งสาระนะครับเกี่ยวกับวิชาชีพจริง ๆ รวมถึงภาษาอังกฤษจากรายการนี้ด้วยครับผม อีกหนึ่งรายการจากช่อง Eng24 นะครับที่น่าสนใจมากๆนะครับนั่นก็คือ Cat English นั่นเองนะครับผมเป็นรายการที่เขาจะสอนภาษาอังกฤษในสถานการณ์จริง ๆ ของชีวิตครับผม อย่างตอนที่ผมดูอยู่เนี่ยเป็นตอนสัมภาษณ์งาน ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญมากๆนะฮะอย่างหนึ่งในชีวิตเลย เพราะว่าก่อนที่คุณจะเข้าทำงานในบริษัทใด ๆ ได้เนี่ยก็ต้องมีการสัมภาษณ์งานกันก่อนนะฮะและยิ่งคุณพูดภาษาอังกฤษได้เนี่ยก็จะเป็นผลดีต่อตัวคุณเพิ่มมากขึ้นอีกหลาย 10%เลยทีเดียวนะครับผมก็เป็นคลิปสนุกๆนะครับเพื่อการเรียนรู้ภาษาอังกฤษที่ใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างยอดเยี่ยมเลยทีเดียวครับสำหรับความพิเศษของช่อง Eng24 เนี่ยหนึ่งอย่างเลยนะครับผมหลังจากที่คุณดูคลิปและรายการต่างๆ จากช่อง Eng24 มาเรียบร้อยแล้วนะครับก็ยังมีแบบฝึกหัดให้คุณสามารถดาวน์โหลดมาพัฒนาตนเองได้อีกด้วยแหละครับผมซึ่งคุณสามารถดาวน์โหลดมาได้แบบฟรีๆอ่านเองฝึกเอง แล้วก็เรียนรู้ด้วยตัวเองได้อย่างง่ายๆเลยทีเดียวครับ Channel ที่ 2 ที่เราจะแนะนำกันวันนี้นะครับเป็นของชาวต่างชาติกันบ้างดีกว่า เป็นคนที่คนไทยเนี่ยรู้จักกันเป็นอย่างดี เขาโด่งดังมากๆใน YouTube Channel ของเขา ชื่อว่าอาจารย์อดัมแบรดชอว์นั่นเองครับผม ซึ่งอาจารย์อดัมเนี่ยนะครับผมเป็นคนฝรั่งที่มาอยู่เมืองไทยนานมาก จนสามารถพูดภาษาไทยได้คล่องแคล่วนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเจอเขาแบบตัวเป็นๆนะครับหนึ่งสิ่งที่ผมจะแนะนำเลยตอนนี้ก็คือ อย่านินทาว่าเขาลับหลังเด็ดขาด เพราะว่าเขาพูดภาษาไทยเป๊ะเวอร์เป๊ะเวอร์
เป๊ะเวอร์เป๊ะเวอร์เลยครับ
เรามาดู Channel ของเขากันบ้างดีกว่านะครับผม Channel ของเขาเปิดมาหน้าแรกปุ๊บ ก็จะมีคลิปวิดีโอแนะนำการเรียนการสอนภาษาอังกฤษเลย อย่างตอนแรกที่ผมดูอยู่เนี่ยนะครับ เมนูไม่ได้อ่านว่าเมนู สั่งอาหารเป็นภาษาอังกฤษต้องสั่งอย่างไรสำหรับรายการนี้นะครับ เท่าที่ผมดูทั้งหมดเนี่ยนะฮะก็ออกแนวเน้นไปทางการแนะนำการออกเสียงภาษาอังกฤษให้ถูกต้องในสถานการณ์แต่ละสถานการณ์ซึ่งเกิดขึ้นจริง ๆ นั่นเองครับ มาถึง Channel ที่ 3 นะครับที่ผมจะแนะนำในวันนี้กับ Channel ที่มีชื่อว่า TED Ed นั่นเอง Channel นี้มีข้อมูลมากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของการใช้ชีวิตประจำวันนะฮะรวมถึงเทคโนโลยีต่างๆ และที่สำคัญนะครับ TED Talk เนี่ยนะครับผมยังมีข้อมูลเชิงลึกของผู้ที่ประสบความสำเร็จในอาชีพต่างๆ มาสร้างแรงบันดาลใจ มาบอกเล่าเรื่องราวของอาชีพนั้นๆ ให้กับพวกเราฟังนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ถ้าคุณผู้ชมเนี่ยเข้าไปในช่อง TED Ed ปุ๊บ ฟังภาษาอังกฤษไม่แข็งแรง คุณสามารถเปิด Subtitle แล้วก็ดูเรื่องราวที่เขาจะนำเสนอให้เราเข้าใจได้อย่างไม่ยากทีเดียวครับสำหรับ Channel ที่ 4 นะครับ กับช่องที่มีชื่อว่า BBC Learning English นะฮะจากสำนักข่าว BBC นั่นเองนะครับ ใครที่ชอบเรียนภาษาอังกฤษแบบ British ต้องไม่พลาดสำหรับ Channel นี้นะครับ Channel นี้เนี่ยนะฮะก็จะมีคำศัพท์นะฮะมีการแนะนำ grammar และก็อื่นๆ มานำเสนออีกมากมายนะครับ และที่สำคัญเนี่ยมี Subtitle เป็นภาษาอังกฤษให้เราอ่านตามแบบง่ายๆด้วยครับสำหรับ Channel ที่ 5 นะครับ ถ้าคุณสนใจที่จะเรียนภาษาอังกฤษ แล้วมีแบบฝึกหัดมาให้คุณได้ลองทำด้วย ผมแนะนำ Channel นี้เลยครับ Engvid ENGVID นั่นเองนะครับผม เป็นช่องที่เหมาะสำหรับนักเรียนไทยมาก ๆ ทีเดียวนะฮะ เขาจะสอนเกี่ยวกับ grammar คำศัพท์ต่างๆ การพูดการเขียนรวมถึงแนะนำวิธีการทำข้อสอบ TOEFL TOEIC และ IELTS อีกด้วย ตอนนี้ Channel นี้มี 700 กว่าคลิปแล้วนะครับ แล้วก็ช่องนี้ความพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือ จะมีอาจารย์นะครับมายืนเขียนไว้บอร์ดนะครับ เหมือนกับเรานั่งเรียนอยู่ในห้องเรียนเลยทีเดียวแหละครับผม ทุกวันนี้นะครับผมภาษาอังกฤษแทบจะไม่ใช่ทักษะพิเศษอีกต่อไปแล้ว แต่ว่าเป็นทักษะจำเป็นนะครับที่ทุกคนควรจะมีเอาไว้นะครับผม เปิดดูเถอะครับช่องใดช่องหนึ่งที่เราแนะนำไปนะครับ ฝึกภาษาอังกฤษเอาไว้ เรียนรู้เอาไว้มีประโยชน์ต่อตัวคุณเองล้วนๆนะฮะและ HipStyle จะนำเรื่องราวดีๆ แบบนี้มานำเสนอให้กับคุณผู้ชมได้อย่างตลอดเวลานะครับ ติดตามให้ดีๆกับรายการ HipStyle วันนี้หมดเวลาแล้วไปก่อน สวัสดีครับ